หลายคนคงเคยได้ยินคำว่าบัมกันมาบ้างแล้วนะคะ ว่ามันมักจะเกิดขึ้นกับปากแผลที่เราเจาะไปนะคะ ไม่ว่าจะเป็นส่วนไหนๆของร่างกายก็ตาม แต่กี้เชื่อว่ายังมีคนอีกส่วนมากนะคะ ที่ยังไม่ทราบถึงสาเหตุการเกิดบัมว่ามันเกิดได้ยังไง วันนี้กี้จะบอกให้ฟัง สาเหตุแรกนะคะ จริงๆแล้วบัมที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากร่างกายของเรานี่แหละสร้างขึ้นมา คน เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะที่หลังเจาะภายใน หนึ่งถึงสอง เดือนแรกเนี่ยจะเกิดบัมแบบนี้ เพราะว่าร่างกายของเรานะคะ ถูกกระตุ้นระบบ inflammation system ก็คือระบบการอักเสบนั่นเอง เหมือนกับมีคนวอบอกเพื่อนว่าเฮ้ยตรงนี้เนี่ยร่างกายได้รับบาดเจ็บนะอะไรเงี้ย ตอนนั้นน่ะร่างกายก็จะแบบว่าเข้าสู่กระบวนการรักษาแผลนะคะ ซึ่งช่วงเนี้ยแผลเนี่ยจะมีความนูนบวมออกมา ก็ปูดลักษณะเป็นบัมพวกนี้ ซึ่งศัพท์เรียกทางภาษาปากีสนะคะ เขาจะเรียกว่า healing granuloma ค่ะ ก็คือก้อนเนื้อที่เกิดขึ้นจากการรักษาตัวเองนั่นแหละ และปกติแล้วนะคะ ไอ้บัมพวกเนี้ยมันควรจะหายไปภายใน สอง เดือนหลังจากการเกิดนะ หรือบางคนเนี่ยต้องใช้เวลาถึง สอง ปีเลยนะคะ เวลาเนี่ยมันจะขึ้นกับสภาพร่างกายของแต่ละบุคคลนะ ว่าจะแบบรักษาตัวเองได้มากน้อยหรือเร็วแค่ไหน แต่ระหว่างที่มันเกิดบัมเนี่ยชีวิตก็อย่าเพิ่งหมดหวังนะคะ เพราะว่าเราก็มีวิธี speed up ให้บัมมันยุบได้ไวนะคะ ซึ่งกี้จะมาแชร์วิธีอื่นๆ นอกเหนือจากที่กี้เคยแชร์ไว้ในคลิปวิธีรักษาบัมแล้วนะ มันยังมีอีกหลายวิธีเลย ลองไปเลือกใช้ให้เหมาะกับตัวเองดูนะ ส่วนบัมแบบที่สองเนี่ยสาเหตุเกิดจากว่าแผลได้รับการติดเชื้อนะคะ จะสังเกตได้เลยว่าเนี่ยเนี่ยไอ้ตุ่มๆที่เห็นเนี่ยมันจะมีความเหลืองๆก็คือว่ามีหนองอยู่ข้างในนั่นเองนะ ซึ่งบัมอย่างเงี้ยไม่ควรเกิดนะทุกคน แต่คีย์หลักเลยของการรักษาบัมทั้งสองแบบนี้นะคะ ก็คือความสะอาดค่ะ ซึ่งนะเดี๋ยวจะไปทำคลิปแยกให้ว่าควรจะดูแลบัมยังไง รักษาความสะอาดยังไงอีกทีนะจ๊ะ แล้วเจอกันจ้า